ครับสวัสดีครับวันนี้เสียงหน่อยคนเลี้ยงวัวครับจะพามาชมบรรยากาศฝนตกครับ เย็นๆครับเย็นๆเหมือนกันครับ บรรยากาศจังซี่เฮ็ดหยังดีเนาะครับ นี่แหละครับบรรยากาศหลังสงกรานต์ครับ หลังสงกรานต์แล้วครับวันที่สิบหกฝนก็ตกลงมาเลยครับ ตกมาอย่างแห้งเลยครับ มาชมบรรยากาศนำกันครับ บรรยากาศจังซี่ก็มีแต่นอนเท่านั้นแล้วแม่นบ่ครับนอนฟังเสียงฝนนำกันครับ ครับมาฟังเสียงฝนละครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เสียงน้อยคนละงอเลยนะครับเด้อเผลอมีคลิปมาเสนอมีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่แม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ละครับพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ